สั่งทำแหวนนามสกุลกับห้างทองรักศิริคลองหลวง จะได้ทองคำแท้บริสุทธิ์ เก้าสิบหกจุดห้า ส่งตรงจากโรงงานทอง ดีไซน์ที่คุณเลือกได้กว่าหลายสิบแบบปรับวงนี้นะคะ ลูกค้าสั่งทำเป็นลงยาสีเขียวฝังเพชรรัสเซียน้ำหนัก หนึ่ง บาทแบบตันค่ะ ลองเข้ามาดูใกล้ๆกันค่ะ น้ำหนักที่ได้มาตรฐานตามสมาคมค้าทอง ห้าจุดหนึ่งเก้า ทำโดยตรงจากโรงงานทอง สำหรับน้ำหนัก หนึ่ง บาทนั้นหน้าแหวนจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งเซนติเมตรค่ะ เซนติเมตรเท่ากันทั้งวงเลย เป็นทรงลูกคิดแบบตันค่ะ มีการตอกตา เก้าสิบหกจุดห้า และตอกตาร้านทองที่ได้รับมาตรฐานจากสมาคมค้าทองค่ะ ฉะนั้นไม่ต้องกลัวเวลาเราจะขายคืนนะคะ ได้ตามราคาทองปัจจุบันวันนั้นเลยจ้า ได้แหวนที่ชื่นชอบในดีไซน์ที่คุณออกแบบที่ทางร้านมีให้ สีลงยาที่ชอบมีแบบให้เลือกเยอะมาก ก็มีฟอนต์ให้เลือกหลากหลายด้วยค่ะ สีลงยาให้เลือกเยอะมากดูได้ตามแคตตาล็อกที่ทางร้านของเราจัดเตรียมไว้ให้เลยเลือกแต่ขนาด หนึ่ง สลึง สอง สลึง และ หนึ่ง บาทเลยจ้า ใครที่ไม่ชอบแบบฝังเพชรก็มีให้เลือกเป็นทองม้วนเหมือนกันจ้า ได้ตามแคตตาล็อกนี้เลยนะ แหวนคู่ก็ดีแหวนรุ่นก็เท่ ครอบครัวนามสกุลก็ดูดี เลือกได้ตามใจเลยค่ะ ลิงก์ในหน้าโปรไฟล์ TikTok เพื่อสั่งทำกับแหวนนามสกุลทองคำแท้ เก้าสิบหกจุดห้า กับลักษิริคลองหลวงค่ะ